เรื่องของคุณแตงโมอีกเรื่องหนึ่งก็คือการจัดพิธีศพให้เนี่ยนะคะ หลายคนก็พูดถึงเรื่องประเด็นเรื่องเงินเรื่องทองที่เกี่ยวข้องกับทางคุณแม่นะคะแล้วก็มีเรื่องว่า ตอนก่อนหน้านี้มีเรื่องอะไรนะค่าใช้สถานที่คืนละ 500,000 3 คืน
ครับ
1.5 ล้านตอนหลังทางโบสถ์เนี่ยเขาก็ชี้แจงแล้วว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ 3 วันเนี่ยมันแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง
ครับ คือเขาบอกไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่ว่าเนี่ยที่ให้มาเป็นน้ำใจอะไรต่างๆเนี่ยอันนั้นคือค่าจัดการด้านอื่นๆนะฮะ
ที่
ก็3 คืน100,000
ใช่
เออ
3 คืน 100,000 เท่านั้นเองเรื่องเงินอันนั้นก็จบไปมีการชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งก็คือประเด็นเรื่องเงินใส่ซองค่ะคุณผู้ชมเงินใส่ซองนะตามที่เราทราบกันนะเวลามีการทำพิธีศพเนี่ยนะคะซองเนี่ยก็คือญาติที่จะเป็นผู้รับไปปรากฏว่าตรงนี้ทางดาราเขารวมตัวกัน
ครับ
บอกว่าเขาจะไม่ใส่ซองงานศพคุณแตงโม นำขบวนโดยคุณหนิงปณิตานะคะคุณหนิงปณิตาเนี่ยคือบอกว่าได้พูดคุยกันในกลุ่มเพื่อนๆนะคะว่างานศพเนี่ยคงจะมีคนไปเยอะแล้วเวลาใส่ซองทำบุญเงินมันจะไปอยู่ที่ใครมันควรจะมีกล่องตรงกลางเอาไหมเอาไว้ให้คนคิดว่าเงินตรงนี้ทำบุญไปให้แตงโมไหมถ้าเป็นหนิงนะหนิงไม่ใส่ซองให้คุณแม่คุณบีมสรัญยูบีมพลังใบเนี่ยนะคะ ที่มาช่วยค้นหาคุณแตงโมตั้งแต่วันแรกๆเลยเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเจ้าภาพคนจัดงานเป็นใครอาจจะใส่ซองกลางอย่างที่พี่หนิงบอกแต่ท้ายที่สุดคนที่มีอำนาจเอาเงินไปทำบุญต่ออาจจะต้องเป็นคุณแม่หรือเปล่าอันนี้บีมก็ไม่ทราบนี่ทางคุณบีมนะคะ ทนายตั้มค่ะมาแสดงความเห็นเรื่องนี้นะคะบอกว่ามองเรื่องนี้เหมือนคุณบีมแหละเพราะต้องมีเจ้าภาพที่รับเงินตรงนี้ไปทำต่อแล้วใครจะเป็นคนจัดการเอาง่ายๆใครจะมารับหน้าเสื่อถ้าไม่ใช่แม่หรือพี่ชายคงโดนทัวร์ลงเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทอง คุณพีเคค่ะก็ออกมาพูดเหมือนกันบอกว่าเห็นด้วยกับคุณหนิงที่บอกว่าเอาเงินใส่กองกลางแล้วใครที่สมควรจะได้ไปก็ไปจัดการต่อซึ่งพี่ก็ว่าก็คือแม่แหละเพราะฉะนั้นด้วยความสบายใจสำหรับพี่เองพี่ฝากเงินหนิงไปใส่แล้วกันพี่ไม่ไปคุณพีเคบอกนะคะ แล้วก็มีผู้ใช้ Facebook ชื่ออัญวีพุทธเจริญรัตน์ได้โพสต์แนะวิธีการทำบุญให้คุณแตงโมค่ะคุณผู้ชม โดยบอกว่าอยากให้ฝ่ายจัดงานทำป้ายแล้วแปะ QR code มูลนิธิต่างๆที่คุณแตงโมเคยให้การสนับสนุนอยู่ตั้งไว้ตามจุดต่างๆในงานใครสะดวกบริจาคมูลนิธิโดยตรงได้ทำบุญให้แตงโมด้วยนี่ มีคนเข้ามา ชื่นชมไอเดียนี้กันเยอะนะคะ
ครับ
บอกทำ QR code มูลนิธิแปะเลย
เหรอ
แล้วก็สแกน QR code โอนเงินตรงเข้ามูลนิธิไปเลยแล้วก็อธิษฐานจิตอะไรก็ว่าไปว่าขอส่วนบุญส่วนกุศลไปถึงคุณแตงโมก็ว่าไป
อืม
ไม่ต้องใส่เงินเป็นตัวเงินลงไปในซองไม่ว่าจะในซองยื่นให้ญาติหรือว่าในกองกลาง นี่ค่ะมีประเด็นเหล่านี้ด้วยนะคะ
ครับ ไม่อยากจะให้เงินไปตกถึงคุณแม่ ถึงขนาดที่ว่าอ่ะ จะทำยังไงก็ได้ไม่ต้องผ่านมือเลยอ่ะ
สแกน QR code มูลนิธิไปเลย
เอาตรงๆเลยโอ
ทำบุญไป้เลย
อืม